สบายดีป่าลุงขอสองน้องมดคือเก่าป่าลุงไง น้องวิ สบายดีป่าลุงเนาะ เนาะเจ้าคือบุกินขนมนะ มาพี่มานั่งพี่มานั่งนั่งลงมาสแกให้ อ่ะ แม่น้องมดก็บ่สบายป่าลุงเป็นไข้จนตาแดงป่าลุง จะกินข้าวเลย อืมน้องมดไปซื้อน้ำมาให้ พระอาทิตย์ขมับไปลงเลย มาแสบหน่อยก็อยากติดน้ำติดแสบตาแล้วก็บ่ติดซ้ำ ยัง เลิกแล้วไปสิหัว โอ้โหเอาไปกับไข่ไปลงไงแม่น้องมดก็บ่สบายมื้อนี้ฮะ บ่สบายไปลงไงแต่แม่น้องมดแต่ไข่แล้วไข่นักไปลงไง บ่ไปห้องหมอบ่ บ่มีรถ อ๋อมาเลยยังไป ยังคำให้ให้น้องเยี่ยมมาแต่ห้ากี่ซี่อยู่ก่อนยังไป ช่วงนี้ธุรกิจยำแย่ไปลงไงน้องเยี่ยมกับไปห้ากี่ซี่ไปกับแม่น้องมิว อืม บ่สบายไปลงไง น้องบี้เป็นแล้วก็น้องมอดเป็นน้องเยี่ยมเป็นเคยหลาก็ห้าห้ากระเซ้าว่าสั่นน้องมอดผลิตน้ำเมื่อกี้นี่ ห้าก็มาหอด ไปซื้อผ้ามาให้เพิ่นไปลงไง พระอาทิตย์ขมับ นอนตั้งแต่เช้าๆพู้น เมื่อคืนนี่ยำในบักคามอยู่ <coughs> มาตื่นเช้ามาแล้วเป็นหวัด เป็นไข้ไปลงไง โอ้แสบหน่อยมาให้คอยกินน้ำเนี่ย นั่งลง น้องมัดก็บ่ได้ไปใส่เลยไปลงไงน้องเยี่ยมมากี่ซี่กับ แม่น้องมิว มาปะอืม แสบหน่อยบ่ได้สอบแม่บ่ แม่บ่สบายนะ หืม นมแม่น้องเทนเอามาให้น้องบี้ เพิ่นฝากมาให้น้องบี้ เจ้าบ่ได้สอบแม่บ่มื้อนี้ฮะ บ่ บ่น้องบี้ บ่ปาก แม่เฮากินน้ำแหน่ติ มา เราไปสอบแม่บ่ แต่สอบแม่เยอะให้แม่นอนเด้อ เด้อบ่เจ้าบ่แพงแม่บ่ สบายดีไปลุงเนาะ เพลงเพิ่นว่า โอ้ย เล่นผู้เดียวไปลงไงบ่มีหมู่ แม่ก็บ่สบาย น้องเยี่ยมรถงานเลยสิมา บ่แม่นสรุปข้าวป่าผู้บ่ พากี่สิ <laughs> ขี่รถไป กิน
เนี่ย
เจ้ากินข้าวแล้ว
เออ
กินกับหยัง <laughs> อ๋อเจ้านอนเจ้าคือบ่ได้แม่ เพิ่นบ่มีหมู่ เลยบ่ดื้อ
เรื่องก็
หึ ดมน้ำหอมกินบ่ลุงไง ช่วงนี้ไปก็เป็นตะไคร้เป็นตะนาวบ่ลุงไง เป็นเบิดบ้านไปฉีดยาวัคซีน <laughs> ไปซักยาวัคซีนเป็นบ่ มามากับไข่เช้าบ่ บ่มาแม่น้องมัดต่อน้องเยี่ยมก่อน บ่สบายมือหนึ่ง
เย็บได้อยาก เย็บเพลง
ฮะ เจ็บแห้งบ่จ้ะน่ะ
เออ
ก็ก็เป็นหยัง บ่
มันมีเจ็บแห้ง
ก็เจ็บแห้ง เจ้าเป็นหยัง
คือ
อืม เป็นไอ คนตีอยู่ไส จักแล้วก็สิฮู้ เฮาก็บ่ฮู้ อืมกิน จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้เด้
เอาลงเอา
อืม จักเฮาก็บ่ฮู้ เบิ่งหาแกหามา น้องเยี่ยมยังบ่มาอยู่เพิ่นตื่นแต่เช้าพุ้น ห่อข้าวไปนำ
อย่างนี้
เอาน้ำพึ่งเที่ยงนะเราเรามาจากเรามาอยู่
ถ้าอยู่
ต่อนั่นแหละ
อืม แกได้บ่
มันที่ว่าน้ำพึ่งเที่ยงนะ
อืม อืม แดดลงไง แม่น้องมอสก็นอนแต่เช้าๆพุ่นยังบ่ลุกซ้ำจะกินข้าวหรือบ่ แซ่บบ่ หึ
อืม
แซ่บ อืม
นั่ง
จะอยู่ผู้เดียวบ่เหงาบ่
นั่งอยู่
หึ
นั่ง
นั่งเอาไว้กิน โอ้โหหากเห็นเสียดหน่อยหูบ่ลงไง แต่ละมื้อดื้อดื้อหากะมื้ออย่าเพิ่นหู เก่าไปเป็นว่าแม่แม่บอก บอก กินไปสามปองแต่เสพน้อยเห็ด อืมเอาลงเอาลง กินในคามวันนี่ไอ้เมื่อคืนนี่ เอาเอา อยู่กับแสบสองคน มาห้ากับบ้านห้าห้ากระมันมาแต่บ้านเคยลาบลงไง จะกินข้าวแล้วน้องบิ
กลับแล้ว
จะกินกับยัง
นี่
หึ
นี่
จะกินข้าวกับปิ้ง อ๋อ
อืม
กินข้าวปิ้งหมู อืมเจ้าก็ว่าคอยได้ บ่
หัว
<laughs> เพิ่นหายลงให้ห่วยว่าซั่น
หัว
เพิ่นเบิ่งเพิ่นกินนมสามปองลงให้อิ่มนั่นแหละเบิ่งเพิ่นนะพวก อิ่มบ่ อิ่มแห้งนั่งดีๆ พวก อืมจะกินตัวนี้ให้เบิดก่อนยังยังอยู่
ปืดไป
อืม ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง แต่ว่าคลิปหน้าปะลุงสบายดี ไฟก็เป็นแต่ไข่ปะลุงเอ้ยไปแล้วปะลุง